แม่แอน จักรพงษ์ได้ทำการไล่พนักงานออกไปที่เรียบร้อยค่ะ หลังถูกแฟนนางงามติงเรื่อง backdrop ไม่เรียบร้อยค่ะ
ปังที่สุดนาทีนี้ค่ะ ต้องยกให้กับคุณแอน จักรพงษ์ค่ะ ที่ประกาศซื้อกิจการ Miss Universe Organization ค่ะ หรือองค์กรนางงามจักรวาลจาก IMG Worldwide ค่ะ รวมมูลค่าแล้ว 20 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือรวมแล้วคร่าวๆประมาณ 800 ล้านบาทไทยนั่นเองค่ะ โดยคาดว่าจะสามารถคืนทุนได้เนี่ยภายใน 2-3 ปีเลยทีเดียวค่ะ ล่าสุดค่ะทางแม่แอนเนี่ยก็ได้มีการจัดงานเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่และอลังการ ได้มีการเชิญพี่ๆสื่อมวลชนแล้วก็แฟนนางงามเนี่ยจากทั่วประเทศเลยไปร่วมงานนี้ค่ะ ซึ่งภายในงานเนี่ยก็เป็นการเปิดตัวแม่แอนอย่างเป็นทางการค่ะ และแถมยังมีการเชิญ Miss Universe ในปีต่างๆค่ะมาร่วมงานด้วยค่ะ เรียกได้ว่าเป็นงานที่ยิ่งใหญ่อลังการมากๆอีกงานหนึ่งค่ะ แต่ก็ต้องมีเรื่องให้ถึงหูแม่แอนจนได้ค่ะ เมื่อแฟนนางงามได้มีการติติงไปถึงเรื่องของ backdrop งานนั่นเอง ซึ่งเขาบอกว่า backdrop งานเนี่ยเป็นเหมือนหน้าตาของคนจัดงานเลย เพราะว่าคนไปใครมาเนี่ยก็จะเห็น backdrop ก่อนอันดับแรก เห็น backdrop แล้วก็จะรู้เลยค่ะว่านี่คืองานอะไร ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าก็เป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆที่เกิดขึ้นนั่นเองค่ะ เกี่ยวกับเรื่อง backdrop ถ่ายภาพที่มันไม่เรียบร้อย งานนี้เนี่ยเรื่องนี้ก็ถึงหูแม่แอนค่ะ ทางแม่แอนเองเนี่ยก็เลยมีการออกมาตอบคอมเมนต์ของแฟนคลับนางงามที่ติติงถึงเรื่องนี้ว่าได้แก้ปัญหาเรื่องนี้แล้ว แล้วก็ได้ไล่คนที่ทำหน้าที่ดังกล่าวออกไปแล้วด้วยนั่นเองค่ะ ก็เรียกได้ว่าเป็นการรับผิดชอบของเจ้าของงานนั่นเองค่ะ ซึ่งก็บอกเลยว่าหลายคนเนี่ยก็คาดหวังกับการจัดงานของแม่แอน แต่พอมาเห็นเรื่องของ backdrop ที่เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆเนี่ยหลายคนเขาก็มองข้ามไม่ได้เพราะเขารู้สึกว่าเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญไม่ควรจะมองข้ามนั่นเองค่ะ ซึ่งทางเพจนางงามนางเมาส์ค่ะ Talking It Beauty Pageant ค่ะ เขาก็ได้มีการมาโพสต์รูปพร้อมข้อความคอมเมนต์ของแม่แอนค่ะ แล้วก็แคปชั่นบอกว่าแม่แอนมาพร้อมกับความหวังของแฟนนางงามจักรวาลทั่วหล้า แม่แอนกล่าวว่าคนที่ดูแลเรื่อง backdrop ถูกแม่ไล่ออกไปแล้วตามจริง แฟนนางงามก็ไม่ได้อยากให้มีใครโดนไล่ออกหรอกค่ะแม่ แต่แม่แอนฟังเสียงของแฟนนางงามทั่วโลก แม่มี connection กับแฟนคลับรู้ข้อติชม และนำมาปรับปรุงแค่นี้กระเทยและแฟนนางงามก็อิ่มเอมใจแล้วค่ะแม่ และเรื่อง backdrop ทำให้ดิฉันรู้เลยว่า MU ในยุค JKN จะต้องเป๊ะปังแน่นอนค่ะรักแม่แอนนะคะ แล้วก็มีการแท็กไปถึง คุณแอน จักรพงษ์นั่นเองค่ะ ซึ่งก็บอกเลยว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่แฟนนางงามค่อนข้างที่จะประทับใจมากๆเลยทีเดียวค่ะ
ถึงแม้หลายคนนะคะจะถูกใจกับการแก้ปัญหาในครั้งนี้ของแม่แอน แต่ก็มีหลายคนเนี่ยเขาก็มองว่าเป็นการลงโทษพนักงานที่ค่อนข้างรุนแรงเกินไปหน่อยค่ะ แต่ถ้าว่าค่ะยังไงเรื่องนี้เนี่ยก็เป็นการรับผิดชอบของแม่แอน จักรพงษ์นั่นเอง นี่ก็เป็นการตัดสินใจที่ดีที่สุดของแม่แอน จักรพงษ์แล้วค่ะ แล้วถ้ามีเรื่องราวของแม่แอน จักรพงษ์หรือว่าทางเวที Miss Universe ออกมาอัปเดตอีกทางเพจมาดามเม้าท์จะมาอัปเดตคุณผู้ชมได้รับชมอย่างแน่นอนค่ะ